ครับ สวัสดีครับ ผม นายโชไอซ์ ปาทานนะครับ ปัจจุบันนะครับผมเป็น นักศึกษาจบปริญญาตรีนะครับ จากมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เพิ่งเข้ารับ ปริญญาบัตรปัจจุบันก็ยังเป็นคนว่างงานอยู่นะครับ ผมเองก็ มีความชอบนะครับ แล้วก็อยากที่จะ เสริมสร้างอาชีพนะครับ เป็นเกษตรกรตัวน้อยนะครับ ที่อยู่ในชุมชนนะครับ ก็มีความสนใจที่จะเลี้ยงแพะนะครับ ก็อยากที่จะสร้างรายได้เสริมนะครับ เพื่อ ช่วยเหลือทั้งครอบครัวแล้วก็ช่วยเหลือทั้งพี่น้องในกลุ่มนะครับ ถ้ามีโอกาสและก็สามารถขยายพันธุ์ได้มากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ เลี้ยงแพะนะครับ จากโครงการนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีลูกแพะน้อยนะครับ ที่เพิ่งคลอดใหม่อายุ 7 วันนะครับ ก็ทำให้ผมมีแนวคิดที่จะขยาย แพะต่อไปข้างหน้านะครับ เพื่อให้ กิจการเติบโตนะครับ แล้วก็มีรายได้เข้าสู่ชุมชน แล้วก็อยากให้ คนรุ่นใหม่เห็นนะครับ ว่าการที่เราจบมาแล้วนะครับมีอาชีพเป็นของตัวเองก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีงานดีๆก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ สนับสนุนให้ทุกคน เลือกที่จะไม่เลือกอาชีพนะครับ แล้วก็อยากให้ทำอาชีพที่ทุกคนรักแล้วก็ทุกคนถนัดนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับของ โครงการของ EU COVID นะครับ ที่สนับสนุนงบประมาณนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ผมเองนะครับ ก็ตอนนี้ได้เลี้ยงแพะแล้วก็มีการขยายพันธุ์แพะไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ คาดว่าอนาคตนะครับ แล้วจะอนาคตเนี่ยจะขยายไปให้ใหญ่กว่านี้นะครับ เพื่อที่จะ สร้างเสริมอาชีพ สร้างรายได้ แล้วก็สร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับตัวเอง แล้วก็ทาง เครือข่ายแล้วก็ทางกลุ่มเองด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ EU COVID ด้วยนะครับ นี่ก็คือแพะตัวน้อยนะครับ ที่เพิ่งคลอดใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ